สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาบ่าวเด่นพามาตำบักยมนะครับผม มื้อนี้ตำบักยมที่เด็ดก็คือนะครับ ใส่อีปูนะครับ อีปูดองนะครับ ปูนาเฮานะครับผม ใส่พริกกับใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตำเลยครับผม ตำเลยครับ ตำไปอย่างเดียว ตำเลยช่วงนี้นะครับ ครับ บัดนี้เฮาก็จะทำการเอาบักยมมาครับผม ลูดใส่เลยครับผม เรียบร้อยนะครับ ความสะอาดจัดการแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตำๆ ครับผม มีฟงแน่บ่ฟงแน่นะครับผม หิวตำก็เลยเอาบักยมมาตำนะครับ ตำตำตำให้มันแหลกนะครับผม ตำแบบรัวๆ นะครับ พอแหลกแล้วใส่น้ำปลานะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสนะครับผม นี่อีปูดองเฮาแซ่บนะครับ อีปูนา ใส่น้ำตาลเข้าไป ปลาแดก ใส่ของนัวนะครับ ไปครับผม ตำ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  ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ตำอย่างเดียวนะครับ ตำให้มันพอหยำได้ทั้งโตเลยครับ อีปูนะครับ บัดนี้เทใส่จานนะครับ มา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อ กับบ่าวเด่นเด้อครับ มาครับ